ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ครั้งนี้ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์สามห้าสี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ซึ่งในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในเรื่องของการงาน ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือน หน้าที่การงานของท่านอาจมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆให้ท่านต้องแก้ไขมากยิ่งขึ้น หรือท่านต้องแบกรับภาระหน้าที่การงานต่างๆมากขึ้น แต่หลังจากกลางเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม ท่านจะมีงานให้ทำตลอดเวลา ไม่ว่างงาน งานจะเยอะ ท่านจะขยันทำงานมากขึ้น ท่านจะสามารถใช้ความรู้และประสบการณ์ความสามารถในการทำงานได้อย่างเต็มที่ ท่านจะรักและเพลิดเพลินกับการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ท่านจะได้รับผลประโยชน์และรายได้ที่ดีจากอาชีพการงานของท่าน อีกทั้งจะมองเห็นช่องทางใหม่ๆในการหาเงินหารายได้เพิ่มขึ้น และมีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ทั้งนี้ขอให้ท่านระมัดระวังการเจอมิจฉาชีพ หรือมีโอกาสมีหนี้สินบางอย่างเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้น ได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานและการเงิน ได้ปรึกษาหารือกันมากขึ้นค่ะ ส่วนคนโสด ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม มีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี ทั้งนี้อาจพบเจอกันในแวดวงสังคมการทำงาน หรือเกี่ยวข้องกับอาชีพกับงานที่ท่านทำค่ะ ส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามรับฟังค่ะ ดวงชะตาของท่านประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ค่ะ ในเรื่องของการงาน ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำความรักและการงานของชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวพฤหัสบดีได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้ดวงภพวินาศตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถิตถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือย้ายสถานที่ทำงาน หรือหน้าที่การงานของท่านจะมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆให้ท่านต้องแก้ไขมากยิ่งขึ้น ท่านอาจต้องแบกรับภาระหน้าที่การงาน ทำงานแทนผู้อื่นมากขึ้น และในระหว่างนี้ขอให้ท่านทำงานด้วยความระมัดระวัง ทำงานด้วยความรอบคอบ เพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆค่ะ จากนั้นดาวพฤหัสบดีจะย้ายมากุมลัคนาราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นประ เป็นอุจจาวิราช เรื่องของการงาน ท่านจะมีงานให้ทำตลอดเวลา ไม่ว่างงาน งานจะเยอะ ท่านจะขยันทำงานมากขึ้น จะสามารถใช้ความรู้และความสามารถในการทำงานได้อย่างเต็มที่ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพอุตตะและวินาศ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้ท่านจะรักการทำงานมากขึ้น ท่านจะเพลิดเพลินกับการทำงาน ลูกหลานบริวารลูกน้องจะให้การช่วยเหลือส่งเสริมดีค่ะ ท่านจะได้รับผลประโยชน์และรายได้ที่ดีจากอาชีพการงานของท่าน และในระหว่างนี้ท่านจะมองเห็นช่องทางใหม่ๆในการหาเงินหารายได้เพิ่มขึ้น แต่สำหรับข้อควรระมัดระวังคือ การงานอาจมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆ ให้ท่านต้องแก้ไขมากยิ่งขึ้นค่ะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพมรณะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่ทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ท่านจะมีโอกาสโยกย้าย เปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่ทั้งนี้จะเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากตำแหน่งเก่า ไปสู่ตำแหน่งใหม่ที่ดีขึ้น มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ท่านได้ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ท่านอาจต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน ปรับเปลี่ยนสินค้าหรือบริการ ซึ่งทั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเจริญก้าวหน้า และในบางท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์สินมรดกเป็นอสังหาริมทรัพย์บางอย่าง ข้อควรระวังคือ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การอุปถัมภ์อาจเจ็บไข้ได้ป่วยได้ และหากท่านจำเป็นต้องเดินทางไกล ขอให้ดูแลสุขภาพและใช้สติตลอดการเดินทางนะคะ จากนั้นดาวพระเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลให้ในระยะนี้ท่านจะมีโอกาสเดินทางมากขึ้น หรือท่านจะมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน หรือเปลี่ยนงาน หรือหน้าที่การงานของท่าน อาจมีภาระให้ท่านต้องรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสุภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลในท่านจะมีความเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายจะคอยให้ความช่วยเหลือส่งเสริม ผลงานจะมีความโดดเด่น ท่านจะมีโอกาสต่อยอดและพัฒนาธุรกิจการงานของท่าน ให้มีความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น และสำหรับท่านที่ทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ท่านจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มียศมีตำแหน่งที่สูงขึ้น ท่านจะมีเกียรติมีชื่อเสียงค่ะ จากนั้นดาวพระราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ท่านจะคิดถึงเรื่องของอนาคตมากยิ่งขึ้น ท่านจะเป็นที่พึ่งพาอาศัย หรือได้ช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น หน้าที่การงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นค่ะ และในระยะนี้ท่านจะมีโอกาสศึกษาหาความรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของท่าน ให้มีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้นค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุน และเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุ ดาวพระพุธได้ยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระยะนี้หากท่านคิดมุ่งหวังอะไรมักสำเร็จผล ท่านจะมีโอกาสได้รับโชคลาภ ได้รับบำเหน็จรางวัลบางอย่าง สังคมเพื่อนฝูงจะให้การช่วยเหลือสนับสนุน อีกทั้งจะมีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้นค่ะ และท่านที่มีทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ ท่านจะได้รับผลประโยชน์ที่ดีจากทรัพย์สินดังกล่าวค่ะ จากนั้นดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีเซนส์ มีสัมผัสที่หก มีลางสังหรณ์ อีกประการหนึ่งคือในช่วงนี้ท่านจะชอบอยู่แบบเงียบๆ เก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้น และชอบทำงานแบบอยู่เบื้องหลัง และในระยะนี้ขอให้ระมัดระวังการมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัย และหากท่านจำเป็นต้องเดินทางขับขี่ยวดยานพาหนะ ขอให้ใช้สติตลอดการเดินทางนะคะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหชะ ได้ยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้ท่านจะได้รับผลประโยชน์จากการได้เดินทาง หรือจากการได้ทำเอกสารสัญญาธุรกรรมทางด้านต่างๆ และท่านจะได้รับผลประโยชน์จากการได้ติดต่อสื่อสารกับสังคมเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงญาติพี่น้องที่นำโชคลาภและผลประโยชน์มาให้ และท่านจะเป็นที่รักของพวกเขาเหล่านั้นมากขึ้นค่ะ จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข ในระยะนี้ขอให้ท่านระมัดระวังญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงบางคน อาจนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ท่านได้ค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพอริและลาภะ ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้ขอให้ท่านดูแลทรัพย์สินเงินทองและผลประโยชน์ของท่านให้ดี เนื่องจากมีโอกาสสูญหายได้ และขอให้ระมัดระวังการเจอมิจฉาชีพ ในบางท่านจะมีโอกาสมีหนี้สินบางอย่างเพิ่มขึ้น ในบางท่านมีโอกาสเสียเงินไปกับการรักษาพยาบาลความเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน และได้ช่วยเหลือในเรื่องของกิจการงานร่วมกันค่ะ สำหรับคนโสด ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม ท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี ทั้งนี้อาจพบเจอกันในแวดวงสังคมการทำงาน หรือเกี่ยวข้องกับอาชีพกับงานที่ท่านทำค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ